พูดถึงเลยค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่ของเรามาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็พวกเรา PiXXiE นะคะกำลังจะมี First Concert นะคะคอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใกล้กดบัตรวันที่ 29 นี้ค่ะทุกคน
วันเสาร์นี้แล้วค่ะก็ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่ว่างแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อทุกๆคนด้วยนะคะใครว่างก็เจอกับพวกเราได้วันคอนเสิร์ตวันจริงนะคะเรียนเชิญค่ะ
ถามถึงความพิเศษค่ะของคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้แน่นอนว่าต้องพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ มั่นใจเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วย แล้วก็มีหลายๆ element หลายๆโชว์ที่พวกเราทำขึ้นมาใหม่เพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะค่ะ ยังไงก็อยากให้เราติดตามกันมากๆเลยค่ะ ทุกคนตั้งใจกันมากๆ
แล้วก็น่าจะมีเพลงบางเพลงที่ช่วงนี้เราไม่ได้เล่นเลยค่ะ ก็น่าจะเห็นในคอนเสิร์ต
ใช่
แล้วก็อาจจะมีโชว์พิเศษพิเศษค่ะที่ทุกคนที่ไปดูคอนเสิร์ตของพวกเราก็จะได้เห็นโชว์ที่พวกเราทั้ง3คนก็ยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แล้วก็ คนดูก็อาจจะยังไม่เคยแบบว่านึกถึง part นี้ของพวกเราอะไรเงี้ย
จริงๆในคอนเสิร์ตที่เห็นเริ่มเห็นโปสเตอร์
ค่ะ
แฟนตาซีมาก
ก็เหมือนที่ทุกคนรู้เพราะว่าพวกเรา PiXXiE ก็เป็นคอนเซปต์นี้มาตั้งแต่แรกเนาะก็เป็นเหมือนเป็นผู้จิ๋วอะไรเงี้ยค่ะก็ครั้งนี้ก็เลยมาในคอนเซปต์
เป็นจิ๋ว
PiXXiE Tales ค่ะ ใช่เหมือนเป็น มาจากคำว่า Fairy Tales ค่ะก็คือเหมือนเป็นเทพนิยายเหมือนเป็น
เป็นตำนานของพิกซี่
เรื่องราวใช่เป็นเรื่องราวของพวกเรา
ใช่ค่ะ
PiXXiE ว่าเนี่ยการเดินทางกว่าจะมาเป็นพวกเราในวันนี้เนี่ยผ่านแบบไหนมาบ้างผ่านรสชาติอะไรมาบ้างซึ่งในคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีหลากหลายรสชาติครบถ้วนแน่นอนค่ะ
ที่บอกว่าเปลี่ยนคือจะไม่ขายสวยแบ๊ว
อ๋อ
มี
แค่ขายตลกค่ะ
ครบ
อาจจะมีแบบครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็อาจจะมีหวานเท่เปรี้ยวแซ่บอะไรอย่างงี้ก็
ใช่
รับรองว่าทุกคนน่าจะได้เห็นหลายๆมิติหลายๆมุมของพวกเราในคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
คาดหวังนะคะคาดหวัง
โอ้ จะตั้งใจทำนะคะสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
จริงค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกหนูที่แบบมีคอนเดี่ยวเป็นแบบของตัวเองทั้ง3คน
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตนี้ก็จะมีแค่พวกเราทั้ง3คนที่แบบว่าเป็นคน run โชว์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แขกรับเชิญ
โอ้ย
มีอะค่ะ <laughs> จริงๆก็เหมือนที่โกบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นแบบว่าเหมือนอีกหนึ่งความฝันของพวกเรา PiXXiE ด้วยที่แบบว่าอุ้ยแบบว่าเรามาเป็นศิลปินแล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของพวกเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นตรงตัวบัตรค่ะ
<laughs>
พี่ๆถ้าใครว่างไปดูได้นะคะพี่
ฝากด้วยนะคะ
ถ้าสมมติว่าโซเอา
จะเพิ่มรอบไหมคะ
พร้อมมีรอบสอง
โอ้ย
ต้องถามพี่โดมค่ะอันนี้
นู่นเลยค่ะ
ใจเราล่ะคะใจเราเป็นยังไงอยากให้มีรอบสองมันจะเพิ่มอยากเพิ่ม
ใจเรา
มี
รอบ
ใจเรา
รอบก็ได้ไหม
ถ้าสมมุติว่ามีโอก แล้วก็แบบว่าคนให้กระแสตอบรับที่ดีมากก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากที่จะมีรอบต่อๆไปอีกค่ะ
ในเรื่องของการเตรียมตัวค่ะเราเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะอย่างที่บอกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ พร้อมไหม
น่าจะ ต้องซ้อมค่ะเพราะว่ามีหลายโชว์ที่เราแบบทำใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งน่าจะต้องเตรียมตัวร่างกายให้ดีค่ะเพราะว่าอย่างที่อิงโกบอกว่าเราแบบโชว์กันทั้งหมดแบบ3คนอะไรเงี้ยถ้าแบบคอนเสิร์ตรอบที่แล้วยังมีเพื่อนๆอีกทั้งหมดแบบ
หลายคนช่วย
9 คน
9 คนช่วยกันรอบนี้มีแค่3คนก็ต้องแบ่งกันพูดแบ่งกันเปลี่ยนชุดแบ่งหลาย
กัน
แล้วทีนี้การที่ร่างกายเรามันจะตอบสนองต่อโชว์3
อย่างค่ะ
ชั่วโมงได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องร่างกายของเราก็ต้องฟิตเหมือนกัน
แข็งแรง
เพราะจริงๆแล้วแบบว่าจากสนามบินครั้งที่แล้วเราแบบว่าเหนื่อยกันมากแล้วแต่เชื่อว่าครั้งนี้น่าจะแบบว่าต้องเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่พูดกันไปเลยว่ามันเหลือแค่3คนแล้วก็ต้องออกกำลังกายค่ะ
เหนื่อยกว่า
แล้วหนูมีตอนว่างานหนูก็แน่นมาก
เออว่างานหนูมีทุกวันเลย
เดี๋ยวช่วงสิงหาค่ะน่าจะ หนักๆค่ะ
อืมพร้อมเลยแน่นอนว่าหลายคนแบบชอบเรื่องเสื้อผ้าแบบสไตลิสต์เสื้อผ้าเราในคอนเสิร์ตนี้จะ
ค่ะ
จัดเต็มขนาดไหนบ้าง
ได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการยังไงบ้าง
เอาล่ะ หลายคนคาดหวังละ
พี่สไตลิสต์พี่สไตลิสต์น่าจะแบบว่ากดดันค่ะแล้วก็แต่ว่าจริงๆพวกเราเชื่อมั่นในตัว ทีมงานพี่ที่แบบว่าคอยทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเราออกมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ไว้วางใจว่าพี่ๆเขาจะทำงานออกมาได้สวยงามค่ะแล้วก็น่าจะถูกใจทุกๆคนนะคะ
อืม
นอกจากนี้จะมีเพลงเวอร์ชันจีนนะคะเพราะว่าแฟนคลับจีนของเราก็เยอะเหมือนกัน
ก็อยากให้รอติดตามค่ะ <laughs> เพราะว่าบอกก่อนว่านี่แหละค่ะมีอะไรพิเศษพิเศษมากมายแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่แล้วพอมีคนออกแบบยังไงบ้างกับโชว์แต่ละคนแต่ละ part นะ
อืม ร่วม
กลัวพูด spoil มากเลย <laughs> อะไรไปหนูก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีในส่วนของเพลงแต่ละเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรอดูนะคะ29ซื้อบัตรแล้วก็ไปดูกันนะคะ
หลายๆ part
โดนสั่งห้ามมาว่าอย่า spoil นะอย่า
ใช
spoil นะก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกลัวหลุด
่ spoil อะไร
อย่างนี้เรามีการนำเอาประสบการณ์ที่เราได้ไป fan meet ต่างประเทศนะคะที่จีนเลยค่ะเข้ามาผสมผสานแบบมาใช้ ในคอนเสิร์ตให้มันลดความตื่นเต้นหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
คิดว่า ประสบการณ์จากการที่เราไปทำงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาจะมีส่วนช่วยพวกเราในการ run โชว์ในคอนเสิร์ตนี้มากๆค่ะเพราะว่าเหมือนทุกๆ stage ทุกๆที่ที่เราไปโชว์อะไรค่ะก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางของพวกเราก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ต
ใช่แต่หนูเชื่อว่าวันจริงยังไงก็ตื่นเต้นอยู่ดี
วิธีคลายยังไงบ้างคือมันก็เยอะนะคือตื่นเต้นอีกเหรอ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนพอเราไปใน
โอ้ตื่นเต้นค่ะ
stage แต่ละ stage ใช่ไหมคะก็จะเป็นงานมีหลายศิลปินแต่พอเป็นคอนเสิร์ตของเราจริงๆแล้วเขามาดูมาซื้อบัตรเพื่อมาดูเราอย่างเงี้ยทำให้แบบ
ใช่
มันก็มีความกดดัน <laughs> ใช่ค่ะ
เพิ่มความกดดัน
แต่ความรู้สึกของเราที่เหมือนแบบแฟนคลับมันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันพอแบบไปทุกที่มันจะมีคนร้องเพลงเราได้แบบดังขึ้นดังขึ้นอ่ะ สำหรับเราเป็นไงบ้างสำหรับ PiXXiE
ดีใจค่ะรู้สึกจริงๆรู้สึกขอบคุณมาตลอดเลยค่ะที่แบบว่าทุกคนแบบว่าให้การ support แล้วก็การตอบรับของพวกเรามาอย่างดีเสมอค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกกันว่าพวกเราก็โชคดีมากๆเลยที่แบบว่าได้มีพี่ๆสื่อที่น่ารักแบบนี้เนาะแล้วก็แบบว่ามีพี่ๆแฟนคลับพี่ๆแฟนเพลงทุกคนที่แบบว่าคอย support เราไม่ว่าเราจะแบบว่าออกเพลงแนวไหนหรือว่าออกผลงานที่แบบว่ามันอาจจะแตกต่างจากเดิมไปตลอดอย่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบว่ามีทุกๆคนคอย
ใช่
support แล้วก็แบบว่าคอยผลักดันแบบว่าไม่ว่ามันจะเป็นทิศทางไหนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ
ตอนที่เราคิดว่าเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเอง
โอ้
ไม่
เรียกได้ว่าเป็นความฝันดีกว่าค่ะแบบว่าเป็นความฝันของพวกหนูทั้งสามคนเลยค่ะแบบภาพฝันไว้ตอนเด็กๆแล้วพอวันหนึ่งเราได้รู้ว่าโอเคทางค่ายแบบว่าบอกว่าเฮ้ย
อ่าใช่
PiXXiE จะมีคอนเสิร์ตนะพวกเราก็รู้สึก เหมือนได้ก้าวเข้าไปอยู่ในความฝันจริงๆอะค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันจะ เป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละค่ะพวกหนูอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนหลายๆคนทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มาเจอกันที่คอนเสิร์ตค่ะ
ฝากเลยครับ
ฝาก ฝากคนฝากค่ะฝากที่
ค่ะก็ฝากคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา PiXXiE ด้วยนะคะ PiXXiE Tales Concert Welcome to PiXXiE Land นะคะสัญญาว่าจะทำเต็มที่นะคะยังไงก็รอเจอทุกคนในคอนเสิร์ตนะคะสามารถกดบัตรได้ในวันที่ 29 นี้นะคะทาง
The Concert
The Concert Application ค่ะ
ที่แอปพลิเคชันใช่ค่ะก็รอเจอทุกคนที่คอนเสิร์ตค่ะยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE ด้วยนะคะ
จัดที่ Thunderdome นะคะทุกคน
ถามถึงเพจแฟนมีตที่จีนเป็นยังไงบ้าง
ก็แฟนๆชาวจีน น่ารักมากค่ะแล้วก็เหมือนเวลาเราเล่นเกมอะไรอย่างงี้เขาก็มี interact ที่ nice มากๆค่ะแล้วก็เขาร้องเพลงตามพวกเราได้แบบว่าหลายเพลงมากๆค่ะ
ใช่ค่ะเขาร้องภาษาไทยได้ด้วยค่ะ
ใช่
ความรู้สึก
เออ
ความรู้สึกของเขากับเพื่อเรา
Amazing อืม
ค่ะจริงๆก็ดีใจค่ะพอตั้งแต่รู้แล้วว่าพอรู้ว่ามีโอกาสได้ไปที่ประเทศจีนเนี่ยก็ดีใจแล้วแล้วพอยิ่งแบบว่าได้ feedback ที่น่ารักจากชาวจีนมากๆเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเติมไฟในการทำงานของพวกเรามากๆแล้วอีกอย่างที่มาเบลพูดเลยว่าเขาร้องเพลงเวอร์ชันภาษาไทยได้ด้วยก็เหมือนแบบว่าเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนของ T-pop ด้วยที่แบบว่าเอ้ยได้ทำให้คนต่างประเทศเนี่ยได้มารู้จักเพลงไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าพวกเรา PiXXiE ก็จะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองของวงการ T-pop นะคะช่วยผลักดันให้ T-pop ไปได้ไกลๆแบบนี้ค่ะ
ตอนเขาร้องเพลงไทยเราอึ้งเลยนะ
อึ้งมากค่ะดีใจมาก
อึ้งค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ มันเป็นความปลื้มใจแล้วก็ รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติจากเขามากๆค่ะเพราะว่าภาษาไทยของเราได้ไปอยู่ที่แบบประเทศจีนแล้วคนจีนสามารถร้องตามได้แล้วก็เป็นเพลงที่ อาจจะ เขาเรียกว่าไงคนจีนอาจจะร้องตามยากแต่ว่าเขาก็มีความเราเห็นถึงแม้ความพยายาม ของเขาที่จะแบบร้องเป็นภาษาไทยออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวจีนมากๆค่ะเซียเซีย
เซียเซีย
และขอบคุณใจประสบการณ์ที่ใช้น้ำตาร้องไห้เลยร้องไห้กันเองเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างภาพฝัน PiXXiE เยอะมากค่ะ อยากไปต่างประเทศอยากร้องเพลงของเราที่ต่างประเทศอยากมีคอนเสิร์ตแล้วพอก้าวเล็กๆของเรามันแบบมันเติมความฝันของเราในแต่ละก้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจร้องไห้ทุกก้าวที่เติบโตเลยค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างแฟนคลับของแฟนคลับเป็นยังไงบ้าง
จริงๆไม่หนูรู้สึกว่าเขาน่ารักกันทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่
เพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แบบว่าทั้งที่แฟนคลับแบบว่าที่ไทยด้วยหรือว่าที่ต่างประเทศด้วยเนี่ยแบบว่าขอบคุณมากๆจริง ๆ ที่แบบว่าเอ็นดูพวกเรา PiXXiE แล้วก็ support พวกเรา PiXXiE ที่แบบว่ามากๆเลยแบบว่าพวกเรา PiXXiE ไม่มีทางมาอยู่ตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้แรง support จาก
ใช่
ทุกๆคนแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักกับเรามากๆจริงๆแล้วก็อยากจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไป
แล้วงานสนามบิน
อะไรนะคะ
ไปรับกันสนามบิน
ถึงสนามบิน มีแบบมีไปรับมารับเราตั้งแต่
สนาม อ๋อมีค่ะ
มีมีบ้างค่ะ
มีค่ะ
อันนี้ที่ติดต่อมีไหมที่ได้ติดต่อ
อ๋อก็ต้องรอติดตามค่ะ
เดี๋ยวมี
ปีนี้ค่ะ ปีนี้มีค่ะ
ปีนี้ค่ะมีไปเล่น festival ที่ต่างประเทศค่ะ แต่ว่ารายละเอียดก็ต้องรอติดตามค่ะ
ไม่แน่ว่าจะมีมงมารับที่ก็ได้
โอ้ยสาธุค่ะ
ฝากด้วยนะคะ